สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับผมเพราะว่าเราจะมารับไอเทมถาวรฟรียกเซิร์ฟเลยทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับผมเราจะบอกว่ารับยังไงนะสำหรับน้องๆที่ไม่รู้ก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลย วันนี้จะมาละลายเพชรสักอืม สองพัน กว่าเพชรนะครับผมก็ มีตู้อีโวกลับมาแล้วนะครับผมก็คืออันนี้ก็คือเป็นหมัดนะก็คือไม่เอานะครับผมที่จริงเอาหมัดก็ได้นะแต่หมัดก็เฉยๆนะไม่ได้บทสแต็กอะไร ก็อยากได้นะครับผมก็หัวแมงฉาบนะครับผมหัวแมงฉาบนี่เลย ก็ลองหมุนเล่นไปให้งบ สองพัน ถ้าไม่ออกก็คือเลิกนะครับผมบอกเลยนะคือมันออกยากนะแบบนี้นะพี่ก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับผมถ้าไม่ได้ฟรีก็ไม่เอา โอเค เดี๋ยวเรามาลองหมุนเล่นสัก สามสิบครั้งดีไหมโอเค ไปก่อนเลยครับปุ๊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 บปึ้ม เกลือ เกลืออีกแล้ว แล้วก็เกลืออีก แล้วก็เกลืออีก โอ้โห เอาเพชรไปแลกสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับนะ หกสิบโห เกิน เกินไปเอาหมุนทีละห้านะครับผม ดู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  มันออกยากนะเว้ย ดูดิ ที่จริงถ้ามันออกซะแบบออกง่ายๆเลยก็ไม่ได้นะ ดูดิ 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 โอ้โห หมุน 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 หลอกลวงกันจ้อย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็หมุนไปเรื่อยๆ เอาให้ สองพัน เพชรอะก็คือหมุนเล่นไปนะครับผมเผื่อมันออก มันออกก็ดีเพราะว่าพี่มีหินทางล่างของหินผลึกนะครับ สิบหก อันนะครับผมถือว่าเยอะเลย โอเค หมุนไปเรื่อยๆนะครับผมมันออกยากจังว่า ล็อกปะเนี่ย อะไร อะไร อะไรที่แบบว่าเขาใส่กันสตรีมเมอร์ใส่เยอะๆนี่ก็คือแบบโอ้โหออกยาก ออกแล้วนะครับหนึ่งชิ้นหินผลึกนะครับผมไม่รู้จะออกมาทำไม ออกมาแล้วครับ ชิ้นที่สองนะครับผมเออ โอ้โห ออกอย่างยาก ดูดูดูเอาไปอีกนะครับผมนี่ก็ประมาณยี่สิบห้าครั้งแล้วนะ นับหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ก็กดเลยอย่างเดียวกดอย่างเดียวนะครับผมให้สองพันเพชรอะไม่ออกก็ไม่ว่ากัน โอ้โหดูดิเกลือ เกลือได้บัตรสร้างห้อง <laughs> บัตรสร้างห้องอีกแล้ว บัตรสร้างห้องมีอย่างเยอะสิบสี่ สิบห้าใบแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองมาหมุนอันนี้เล่นมั่งนะทางหน้าของปืน เอ เอ็น นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนรับนะครับ แต่ขอเสียเพชรเล่นๆไปก่อนนะครับผม เอ เอ็น ไปชักหนึ่งครั้ง นี่ตุ้ม ไม่ออก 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 เอ เอ็น ก็ไม่ออกนะครับ พี่จะหมุนเพื่อไปเอาทางด้านของอัตราการยิงนะ ดูนะดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับสายฟรีแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอหมุนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหดูดิ โคตรเกลือสุดยอดไปเลยนะครับผมน่าจะได้พินแล้วล่ะโอเคได้แล้วหนึ่งพินนะครับผมก็ประมาณนี้เลย เหลืออีกสามร้อยไอ้สามพันกว่าเพชรนะครับ เดี๋ยวเราหมุนทางล่างของนี้อีกสองที อืมไม่ออกจบเลิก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  ม้วนเสือกลับบ้านนะครับผมก็ออกยากมากหมดไป <laughs> โคตรเยอะกับตรงนี้นะโคยโอเค ก็ประมาณนี้เลยช่างหัวมันนะครับผมกิจกรรมเสียเพชรต่อไปนี้จะไม่ได้เพชรจากพี่อีกแล้วพี่บอกเลย จบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าพร้อมแล้วสำหรับสายฟรีเตรียมตัวนะครับผมมาสำหรับคนที่อยากได้ปืน เอ เอ็น นะครับผมขั้นแรกเราต้องดูก่อนนะว่าเรามีหินผลึกหรือเปล่านะครับผมโหดูบัตรสังห้องสิบสี่ใบอ่ะ <laughs> เออดูหินผลึกก่อนนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หาก่อนนี่เลยนะครับผมก็คือการ top up เก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมก็คือได้ทางด้านของพิมพ์เขียวปืน เอ เอ็น มาเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปเลือกเอาเลยว่าจะเอาอะไรนะครับผมฟรีๆเลยก็คือเติมเพชรเก็บไว้นะไม่ต้องไปใช้ก็ได้นะก็ถือว่าฟรีนะครับผม แค่เก้าสิบเก้าเพชรเองประมาณนี้เลยนะครับผมก็หาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โหนี่สยองอยากเข้ามาดู น่ากลัวสองพันเพชรยังไม่ออกอ่ะคิดดูมันล็อกว่ะมันล็อกว่ะโอเคเรามาดูทางด้านของ เอ เอ็น นะครับเมื่อกี้ได้พิมพ์เขียวมาแล้วนะครับสายฟรีนะเตรียมตัวนะ ดูด้วยว่าหินผลึกเราใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้บวกแม่นยำเจาะเกราะสองสีฟ้าสีเขียวบวกระยะสองแล้วก็บวกเจาะเกราะหนึ่งนะครับผม แต่เรามีสองพินนะครับก็จะเอาอัตราการยิงเข้าไปนะครับบวกแม่นยำด้วยโอ้โหถือว่าดีเลยนี่เลยนะครับผมก็น่าจะเป็นกระบอกนี้แหละที่เป็นผู้ถูกเลือกนะครับผมบอกเลยสีชมพูวิบวับวิบวับนะครับผมโอ้โหหินผลึกตั้งห้าเม็ดนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็เอาไปเลยนะครับผมทางด้านของหิน อีโว โอเคสุ่มไปเลยนะครับผมนี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกดเลยนะครับกดเลยกดเลยกดเลยนี่แรกเลยนะครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับสายฟรีนะถ้าเกิดไม่มีพิมพ์เขียวก็เอาสีเขียวกับสีฟ้าก็ได้นะครับผมก็นี่ก็ฟรีๆเลยนะครับกับปืน เอ เอ็น นะครับผมก็ยิงดีก็ยิงแล้วสะบัดขึ้นนิดนึงก็เข้าหน้าแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ยิงเป็นนะพี่ก็ยิงไม่เป็นหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปต่อนะครับผมสำหรับต่อไปเราจะไปรับไอวอลแบบฟรีๆเลยเหมือนหน้าปกเลยนะครับผมไอวอลฟรีๆมาแล้วที่ถามไทยกันมานานนะครับผมเดี๋ยวขอเช็คปืนแป๊บนึงปืนอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคลวนเลยนี่ พี่ว่าพี่มีปืนทรชนคนปล้นโลกอยู่นะแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ปืนทรชนคนปล้นโลกบวกอะไรบวกเจาะเกราะ เจาะเกราะหนึ่งนะครับผมอัตราการยิงหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะครับแต่ได้สองมาก็ไม่เป็นไรก็ใช้อันใหม่ล่าสุดก็ได้นะครับผมที่เหลือก็ไม่บวกอะไรบวกนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เท่าไหร่นะครับนี่แม่นยำด้วยก็ประมาณนี้เลยมาสำหรับสายฟรีครับเตรียมตัวครับสำหรับคนที่ไม่มีไอวอลใช้นะครับผมหรืออยากได้ไอวอลใหม่ก็ตรงนี้เลยครับนี่เลยสายล็อกห้ามพลาดนะครับผมก็คือ login ห้าวันนะครับได้ไปเลยนะครับไอวอลสีเขียวที่ถามกันตั้งแต่ Free Fire Max แล้วเออ ยาวเลยนะครับผมไอวอลนี้คือแจกฟรี เขาดองมาจนถึง โอ้โหเดือนหนึ่งอ่ะกว่าจะแจกอ่ะซึ่งเซิร์ฟอื่นนี่ได้กันมานานแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเป็นไอวอลสวยๆเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับผม ลายแบบอืมก็ดีอ่ะก็เท่ดีนะครับผมก็ได้ฟรีๆเลยก็เพียงเปิดเกมมาห้าวันติดนะครับได้เลยกิจกรรมยาวถึงวันที่สิบสี่รับรองได้ทุกคนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่าทางนะครับผมสำหรับคนที่รอนะพี่ก็เสียเวลาการสุ่มบ้าบอนั่นเนี่ยเออกินเพชรไปเฉยๆอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เพิ่มนะเพชรนะโอเคมาเดี๋ยวขอไปเช็คทางหน้าของบูย่าโกก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นนะครับผมติดอันดับอะไรเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับน้องๆคนไหนติดหนึ่งถึงสิบมั่งนะครับผมขอบอกว่าน้องๆเก่งมากเลยครับผมเพราะว่า สิ้นสุดกิจกรรมเราจะได้ตรานะครับผมโชว์ความเจ๋งว่าเราเล่นผ่านกิจกรรมบูย่ามาแล้วนะครับผมมาสำหรับกดเข้าไป Battle in Style นะครับผมก็คือตรงนี้เลยได้ทำการปลดล็อกแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนนะครับผมก็กดไปตรงทางด้านของซ้ายบนสุดนะครับผมตรงนี้เลยแล้วก็ทำการกดรับนะครับย้ำนะครับผมฟังดีๆนะครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมผ่านมาแล้ววันนี้คือยี่สิบแปดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับนะครับฟังดีๆนะครับผมคนที่ยังไม่ได้รับ ต้องรับก่อนสี่ทุ่มวันที่ก่อนสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบแปดครับถ้าเกิดเข้ายี่สิบเก้าไม่สามารถรับได้แล้วนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมย้ำนะครับรับวันที่ยี่สิบแปดก่อนสี่ทุ่มนะถ้าเกิดเกินสี่ทุ่มปุ๊บ จบเลยนะไม่สามารถรับท่าทางนี้ได้เลยนะครับผมเออเดี๋ยวเต้ให้ดูคนละท่านะไม่ใช่ท่าทางนี้ <laughs> บอกเลยว่าสมมุติว่าสี่ทุ่มปุ๊บอ่าวันที่ยี่สิบแปด สามทุ่มห้าสิบเก้าต้องรีบรับก่อนเวลานี้นะครับผมถ้ารับช้ากว่านี้เรียบร้อยนะครับไม่ได้รับท่าทางนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ดีใจด้วยนะก็คือไอวอลตัวนี้แจกฟรีด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยบอกได้คำเดียวว่า happy ฮ่าฮ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วฝากไว้ด้วยที่ยี่สิบแปดนะมีสองกิจกรรมนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมทางด้านของนี่เลยนี่เลยมาแล้ว Grand Final เชียร์ไทยให้เป็นเจ้าเอเชียนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเข้าไปดูกันช่วยกันดูนะครับเพื่อรับทางด้านของตัวละครเลยเออดูมีตัวละครหลากหลายเลยนะครับผมให้เราเลือกเล่นนะครับผมก็มีหลากหลายบ้านและมีสองตัวก็สำหรับคนที่เป็นสายปาระเบิดก็เอาอาวาโรไปสายทีมก็เอาคาเพล่าหรืออยากได้ เอ เค ก็อะไรประมาณนี้พี่ก็ไม่พูดนะก็เลือกเอาแต่แล้วแต่ทุกคนนะครับผมก็ประยุกต์ใช้กันเอานะครับผมมาก่อนจะไปนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเดี๋ยวขอเน้นย้ำก่อนนะสำหรับคนที่ดูมาถึงนี้ฟังดีๆนะครับ <coughs> ต้องรีบรับก่อน เวลานะครับผมก็คือ วันที่ยี่สิบแปดก่อนสี่ทุ่มนะครับต้องรีบรับเลยถ้าทางนี้ถ้าไม่รับก็คือจบนะครับผมไม่สามารถรับได้นะครับผมอย่าลืมล็อกอินนะไม่ใช่ลืมเล่นเกมนะอดนะครับรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมไปรับกันฝากด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับขอให้ทุกคนได้ท่าทางใหม่ได้ของถาวรทุกคนนะครับผม